สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ สาวอังคารก็ได้ย่างมาหลังบ้านค่ะ ย่างมาพ้อนี่ค่ะ ชะอมค่ะ กำลังงามๆ เบิ่งดูค่ะ ยอดอ้วรั่วอยู่ค่ะ เบิ่งดูนะคะ มีแต่ยอดใหญ่ๆ งามๆ ค่ะ สาวอังคารก็เลยว่าจะพาพี่พาน้องเก็บผักค่ะ เก็บผักชะอมค่ะ เก็บผักชะอมกับข่าค่ะ ข่าก็งามคือกันค่ะ ยอดข่ากำลังป่งยอดออกมางามๆ ค่ะ กำลังแทงหน่อออกมางามๆ หลายๆ เลยค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บผักชะอมกับข่าซอยสาวอังคารเนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บซอยกันเลยจ้า หน่องามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ กำลังงามๆ จ้ะ จะเลือกเอาเด้อค่ะ จะบ่เอาเบิดซุหน่อค่ะ จะเลือกเอาค่ะ เลือกเอาที่ยาวแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ กอนี่ค่ะ กอหนึ่งค่ะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ กอหนึ่งค่ะ ไปค่ะ โอ้ หน่อสวยๆ งามๆ จ้ะ ผักหวานคือกัน โอ้ย สาวอังคารเนาะ ย่างมาเบิ่งผักหวานค่ะนี่ ค่ะ งามอยู่เด้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างบ้านล่ะค่ะ หลังบ้านมีสองต้นค่ะ สองต้นล่ะค่ะ อยู่นี่ค่ะ ก็ได้เก็บกินตลอดคือกันค่ะ แต่สาวอังคารบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็เลยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งค่ะนี่ กำลังงามๆอยู่ค่ะ กำลังแตกเต็มเลยค่ะ แต่มื้อนี้ก็บ่ได้เก็บค่ะ สาวอังคารถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่า กำลังปลงยอดค่ะ ยอดงามๆค่ะนี่ นี่ค่ะ ผักติ้ว ผักติ้วกำลังงามๆดูค่ะ แต่สาวอังคารก็บ่ทันได้เก็บแล้วค่ะ บ่ทันมีแนวกลับค่ะ ผักติ้วงามอยู่ค่ะ มีสองต้นค่ะ อยู่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ กินอยู่ตลอดเลยค่ะ คันหดน้ำนี่ค่ะ ก็ปลงยอดให้เราได้กินอยู่เด้ค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารปลูก อาทิตย์ละปลูกไว้สองต้นค่ะ นี่ค่ะ ยอดกำลังงามๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เก็บดอกค่ะ สาวอังคารก็สิเก็บแต่ชะอมกับข่าค่ะ ว่าจะเอาไว้ให้นึ่งค่ะ ไว้ให้นึ่งถ้าลวกค่ะ นี่ค่ะ เป็นชะอมกับข่าที่สาวอังคารเก็บได้อยู่หลังบ้านมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะ ข่ากะปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ คันพ่อแม่พี่น้องมักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้มุ่งมาดสมปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาเด้อค่ะ สุดท้ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ